คนที่เขาเมาเขามองไม่เห็นรถพี่ เหมือนกับเขาน่าจะหลับในและอุบัติเหตุครั้งนั้นก็ทำให้เปลี่ยนชีวิตเราภายในเวลาเสี้ยววินาทีหมอบอกว่าไม่รับประกันการผ่าตัดว่าจะสามารถกลับมาเดินได้เหมือนเดิมหรือเปล่า ให้เอาเงินมากองให้พี่สิบล้านให้แลกกับตอนนี้พี่ขอกลับไปเดินได้พี่ไม่เอาอ่ะอีกสิบล้าน
ตอนอายุสามสิบหกเกิดเหตุการณ์อะไรชีวิตพี่
คือโดนรถชนนะคะตอนนั้นเจอคนที่เขาเมาเมาแล้วก็มองไม่เห็นรถพี่เขาชนแบบเหมือนกับเขาน่าจะหลับในอะค่ะ
อือฮึ
และอุบัติเหตุครั้งนั้นก็ทำให้เปลี่ยนชีวิตเราภายในเวลาเสี้ยววินาทีขาช่วงบนเนี่ยหักหัวเข่านี่แตกเลยแตกละเอียดร้อยใหม่หมดสะบ้านี่ทำใหม่หมดแล้วเราก็รู้แล้วแหละว่าเราคือน่าจะขาหักคือผ่าตัดอยู่ประมาณ
แตกนะตอนนั้นเลย
ห้าหก ชั่วโมงพอหลังจากนั้นปั๊บเนี่ยเราก็เดินไม่ได้จริงๆหมอบอกว่าไม่รับประกันการผ่าตัดว่าจะสามารถกลับมาเดินได้เหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ทุกวันนี้พี่เต้นได้พี่กลับมาเต้นได้พี่กลับมาออกกำลังกายได้พี่กลับมาพี่ว่าพี่พี่แข็งแรงกว่าตอนยังไม่อุบัติเหตุอ่ะพี่รู้สึกว่าพี่มั่นใจว่าพี่แข็งแรงมากทุกวันนี้ถ้าดูคลิปพี่ใน TikTok นะจะเห็นว่าพี่เต้นสะบัดมาก <laughs> คือแบบว่า
อ่าอ่าอ่าผมเห็นผมเห็นคลิปพี่ใน TikTok
ใช่แล้วทุกวันนี้
เปรี้ยวมาก
พี่เล่นสเก็ตได้ถ้าพี่ไม่แข็งแรงพี่เล่นไม่ได้เพราะสเก็ตนี่มันต้องใช้การเกร็งของขาซึ่งมันใช้พลังสูงมากแต่พี่โอ้โหเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ happy มาก
อือฮึ
เพราะความที่เราไม่ท้อและเราดูแลตัวเองพี่ว่าสำคัญมากๆนะคะตัวนั้นทั้งภายในและภายนอกด้วย
อืม เออเออ
ทุกคนต้องมีตัวช่วยพี่ว่านะคะจะทานอะไรเราต้องคิดให้ดีว่าอันนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายเราจริงไหมปลอดภัยจริงไหมอันนี้สำคัญที่สุดพี่จะเลือกมากๆ
อือฮึ อืม พี่มีปัญหาเรื่องกระดูกแน่นอนดังนั้นพี่ต้องกินเกี่ยวกับแคลเซียม
ถูกต้อง
อ่ะแคลเซียม
แคลเซียมต้องดีด้วยไม่ใช่แคลเซียมธรรมดา
แคล แคลเซียมที่ดีที่สุดที่พี่พิจารณาแล้วคือ
UNC Calcium
เอาตรงๆอันนี้ถามตรงๆเลยนะ
ยูเอ็นซีแคลเซียมพี่กินอยู่ตัวเดียวก่อนที่พี่จะกินเนี่ยพี่เข้าไป
ดียังไง ดียังไง
search เยอะมากเลยเข้าไป
อืม
search หลายยี่ห้อมากแต่พี่ไปสะดุดตาน้องยูและน้องยูเนี่ยพี่ search เข้าไปปั๊บโดนพี่ก็จะเช็คเข้าไปโอ้โหขอทุนนวัตกรรมจากรัฐบาล
อือฮึ
ขอทุนไม่พอส่งไปประกวดค่ะส่งไปประกวดต่างประเทศ
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็ชนะรางวัลมาอีกอันนี้คือการการันตีสินค้าพี่ก็เริ่มสนใจแคลเซียมของน้องยู
อือฮึ อืม อืม
นะจากการที่มันมีรางวัลการันตีหลายรางวัลหลังจากที่ทาน UNC Calcium เนี่ยทุกอย่างทำได้หมดและทำได้ดีด้วยออกกำลังกายได้เล่นแบบกีฬาที่เป็น
อือฮึ อือฮึ
extreme ได้
อือฮึ
อย่างสเก็ตนี่ก็ไม่เบานะใช่ไหมเล่นสเก็ตได้วิ่งได้
อือฮึ อือฮึ
นี่เพิ่งล่าสุดลงแข่งวิ่งมาราธอน
วิ่งมาราธอน
วิ่งมาราธอน
ในวัยห้าสิบสาม
ใช่
เอาเงินสิบล้านมาแลกกับให้
พี่คิดเลยว่าให้เอาเงินมากองให้พี่สิบล้านให้แลกกับตอนนี้พี่ขอกลับไปเดินได้พี่ไม่เอาอ่ะไอ้สิบล้านแต่ทุกวันนี้นะคือไอ้เม็ดเนี้ยพี่ว่าวันละตกประมาณวันละยี่สิบบาทแลกกับสุขภาพของเราพี่ว่าแม่งโคตรคุ้มมันมันไม่มีแล้วอะในฟอร์มนี้
อืม อือฮึ อ๋อนี่ พี่ผ่านตรงนั้นมา
ใช่
พี่เข้าใจคุณค่ามันที่ที่สุด
พี่ถึงรู้ว่าพี่ลงทุนกับอะไรที่มันดีต่อร่างกายพี่จริงๆดีกว่า
หมดซีนนี้แล้วก็คือหมดแล้ว ขอบคุณมากครับพี่ต้อมครับ
เออขอบคุณครับคืนไมค์ก่อนโอเค
ขอบคุณมากนะผมขอบคุณที่แบบกรุณาน้องนะครับ
ครับขอบคุณทุกคน
thank you มากพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ต้อมครับ
นะคะ
ไปไปไปพวกเราขอบคุณครับไปไปไป
จะรัก ยู เอ็น ซี ตลอดไป
เอ้ ขอบคุณครับ
ไป
ไป
กินข้าวกันกินข้าวกัน
มุฟกัน อืม สามสิบปีนี่ไม่ได้ไม่ได้รีวิวใครซีซัว
สามสามเข้าปีสามสี่พี่ส่งสินค้าคืนเยอะมากลุง
อืมอืม
ส่งไหมพี่เป็นบางทีนะหลายสิบตัว
อืม
แล้วก็ต้องส่งคืนเขากลับไป
อืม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 
ก็ thank you เขาไปเพราะว่าเราไม่รับรับไม่ได้
อืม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 
ของพันนี้คือมันเครดิต
อืม
สิ่งที่เราพูดคือทุกอย่างมันต้องดีมันต้องของจริง
แม่งไม่ใช่แค่เงิน แม่งไม่ใช่แค่รับเงินมาแล้ว
เงินซื้อพี่ไม่ได้พี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวเงินซื้อพี่ไม่ได้คนอย่างพี่อ่ะเออ
อืม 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 อืม